นี่นะเจ้าเนาะเดี๋ยวอนุญาตเข้าแล้วเดี๋ยวเราตั้งต่อคุณน้อยมานะเจ้าสาวนะมันเลิกเจ้าแล้วก็หมายก็มอบลูกหลานพี่น้องมาเจียงนะนะเจ้าเนาะ
เป็นผู้นำในบ้านคือป้อหลวงชัยไม่หลวงสะอาดเงางามนี่นี่กระเจ้า ไม่หลวงนี่นี่ก่อน ป้อหลวง
เออ ราคาลำไย ถูกลงถูกลง กี่ข้าวก็ไปล้ำ กี่ข้าวแค่หมูดีกว่า อืม อืม ขนาดแค่หมูยังแปลงนะถุงซาวฮะ อืม ไอ้ยังก็ขึ้นราคาหมด เปิ้นขึ้นไม่ใช่ลงแต่ราคาลำไยเนี่ยลงเอาลงเอา สิบห้า ห้า สามบาท ถ้าลำไยเราได้สิบห้าอย่างแขวนกันอันนี้มันไปลงเบอร์สามว่ะ เบอร์สี่ก็มีซื้อ ห้าสิบตังค์ อืม อืม หมอกหมอก อืมอืม อืม ถือเข้าประจำงบประมาณ ลำไยถูกก็กินยังถูกนะ ครับนี่ก็ไม่ใช่ถูกนะเจ้า เข้าห้าบาทสามห้าฮะ แค่หมูนี่ต้องไว้กินแมลงเบื่อตัว กินเกินเดียวปอเนาะ ลำไยมันถูก
สวัสดีครับ ผมคำแซมสารพีครับผมอ่าวันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับอ่า วันนี้ผมมีผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับ มานำเสนอนะครับ คุณผู้ชมผู้พอกันนะครับ ก็เป็นอะโวคาโดครับผมเพื่อสุขภาพนะครับ ผมผลไม้เพื่อสุขภาพ พอดีเดินทางจากอำเภอแม่แจ่มมานะครับ แล้วก็ แวะนะครับ ซื้อที่กิโลเมตรที่สามสิบเอ็ดนะครับเปิ้นฮ้องตลาดมง ขุนกลางอีกนะครับเนาะครับ อ่ามันมีหลายสายพันธุ์ครับผมอะโวคาโดครับ แต่ที่ผมได้มาในวันนี้นะครับ อ่าเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้ครับผม อ่านะครับอ่าเป็นแบบนี้ครับอ่าดูกันเลยครับผม นะครับ เป็นแบบนี้ นะครับ บางอันก็แก่นใหญ่บางอันก็แก่นน้อยนะครับ บางพันธุ์ก็เป็นหน่วยเงาๆอีกนะครับเนาะนะครับ หลายสายพันธุ์นะครับผม อันนี้นะครับอ่าโชคดีก็คือแม่แกะเพื่อนบอกว่าอันนี้สุกแล้วนั่นเหรอแล้วก็เพื่อขึ้นตัวเองนะครับ ขอบคุณนะครับผมสำหรับแม่แกะนะครับอ่าที่อยู่ที่ตลาดมงขุนกลางนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวให้พอนะครับ ผมการกินอะโวคาโดนะครับผม บางคนเนี่ยชอบกินกับน้ำตาลนะครับ บางคนนี่ชอบกินกับนมข้นสำหรับผมนี่ผมกินกับนมข้นนะครับ ผมว่าลำดีนะครับ กินไม่ได้ไม่ได้ก็ได้นะครับ อันนี้นมข้นจะมีในนี้นะครับ ผมนะในนี้ครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะกินให้ดูนะครับอ่าก่อนจะกินนี่ผมจะแนะนำหน่อยว่า การเลือกดูอะโวคาโดนะครับผมก็จะเลือกอ่าบีบๆนะครับมันจะนิ่มๆนะครับนิ่มๆหน่อยแล้วก็มันจะสุกแล้วนะครับบางอันมันแข็งมันกินไม่ได้เจ้าต้องเอาไว้หลายวันเนาะเอามากินกันเลยครับผมจุ่มนมครับจุ่มนมไปเลยนี่นะครับจุ่มนมนี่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 นะแม่คนก็กินกับน้ำตาลครับ แต่ผมชอบกินเนี่ยครับเนี่ย อืม เหมาะครับโอ้เหมาะแล้วจ้ะ อืมเนี่ยเนี่ยอะโวคาโดครับ อืมอันนี้หน่วยนายมันเนอะหน่วยนายมันเอาออกเหรอ นี่นะหน่วยนายมันอืม กินมันเลย อืม เหมาะ เหมาะแต่เหมาะบ้า อืมอืม อืม อืมอืม อืม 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 สุดยอดแท้ๆครับผม ช่วยสู้กินกันได้เลยครับผมเนาะบุ้งเนาะ ไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ